กบมัน กบมันจะกระโดดมากินปลานี่ <laughs> มันจะกินได้ไหมนั่นโอ้กินปลาเนี่ยโอ้ <laughs> ฝนตกปลาขึ้นครับ เรานั่งดูมันจะขึ้นหลายตัวไหมเนี่ย ขึ้นแล้วเอาไปแกงส้มซะหน่อยนะนู่นนู่นมีอีกตัวหนึ่งนู่นกำลังขึ้นครับอ่ะอ่ะกบไปแล้วครับกบ กบกบ ไปแล้วครับ กบเห็นปลา กบเห็นปลาครับ ปลากำลังขึ้นอีกแล้วสองตัวสามตัวโอ้ แต่ไอช่อนใหญ่ไม่น่าขึ้นนะเพราะว่า เอ่อมันมีลูกนะครับมันมันมีลูกอยู่มันก็เลยไม่ไม่น่าไม่น่าจะขึ้นหรอก มัน ครับมุดขึ้นมาแล้วครับถึงจริงๆครับนี่ แต่ว่าฝนมันหยุดตกแล้วนะผมผมว่า เอ่อ ผมว่ามันจะลงคืนนะมันมันไม่น่าจะไปไหนได้หรอกนะครับ สองตัวสองสามตัวนะครับ เดี๋ยวมันจะลงคืนเนี่ยมันฝนไม่มีแล้วนู้นตัวหนึ่งกำลังขึ้นมา นู่นตัวนึง กำลังดิ้นๆเห็นไหมครับ ฝนมันหยุดตกก่อนนะครับนี่ มันจะ เห็นมันลงคืนแล้วแหละตัวที่มันกำลังขึ้นต่อแถวกันมามันมันฝนมันหยุดก่อนนะครับมันก็เลยเอ่อไม่มีน้ำไปต่อนะครับ มาดูมันจะทำยังไงต่อ ตก ถ้ามันมันถ้ามันมาขึ้นมาตอนตกแรงๆอ่ะ มันจะขึ้นได้ง่ายกว่านี้อยู่เนี่ยอันนี้มันน้ำมันหมดแล้วเนี่ย ถ้าตอนคืนนะ เอาไฟไปส่องแถวคลองนะครับอย่างนี้แหละเยอะๆเนี่ยต่อแถวกันขึ้น มาแล้วมาแล้ว มันจะไปไหนได้นะมันมีแต่ป่ามันแถวเนี้ย ต้องขึ้นเยอะๆขึ้นขึ้นน้อยเกินขึ้นเยอะเดี๋ยวผมจะจับไปอยู่อันนี้มันน้อยเกิน ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกัน ถ้าตกตอนคืนนี่ผมออกแล้วเนี่ยมันตกตกตอนกลางวัน เมื่อวานนี้ยิ่งตกเยอะยิ่งตกแรงเลยเมื่อวานอย่างแรงเมื่อวาน เขาจะใช้ครีบนะครับครีบข้างๆเห็นไหมครับ เออว่ะ เนี่ยใช้ครีบข้างๆเกาะดินเกาะดิน อืม มันจะมีถ้ามันลงป่ามันได้อะถ้ามันน้ำเยอะๆมันก็จะวิ่งลงไปตามร่องมันนะครับไปถึงอ่าไปถึงนาเลยนะครับเนี่ยไปถึงอ่า ไร่นาก็ เออ ตัวหนึ่งไปโน่นไปทางโน้น มีสองตัวแค่นี้แหละฝนมันเพิ่งตกมาวันวันเดียวเองเมื่อวานกับวันนี้วันนี้ก็ตกแป๊บเดียวเองครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่เจอแล้ว เอามาปล่อยไว้ปีกายเนี่ยเยอะเลยนะครับนี่เป็นคุถังนะครับนี่แต่มันเป็นตัวแต่ว่ามันตัวเล็กๆนะครับตัวเท่าเล็บนี่นะครับเอามาปล่อยกินไม่หมดนะครับ ปลารอบนะครับ นี่โตประมาณนี้ครับประมาณสองนิ้วได้ครับโยนไปลงน้ำ ไม่มี ในน้ำไม่มีน้ำจะไปทำไม โอ๊ย ปักมือเลย ในน้ำไม่มีน้ำ ไปไปก็ตายนะครับ